เครื่องแปดแรงนะฮะแต่ยัดลูก เป็นลูกสิบ แต่ standard เลยเป็นแปด ตัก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 เลยก็หรอ นี่ ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผม นี่ มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับคอมเมนต์ถามในช่องบอกว่าให้ผมมารีวิวนาหน่อยหลังจากที่ว่าหว่านปุ๋ยไปแล้วอะไรแล้วอ่ะเป็นยังไงบ้าง กำลังสวยเลยเพื่อนๆ ที่เอายูเรียแต่งหน้าไปนะฮะแล้วยังไม่ได้หว่านปุ๋ยจริงนะ ดำไปยังไม่ได้ยี่สิบวันเลยนะครับเนี่ยดูสิ นี่ฮะ ก็งามงามดีอยู่ นี่ แปลงนี้เหมือนต้นจะใหญ่กว่านาแปลงใหญ่นะฮะ เพื่อนดู นี่ครับ เอาน้ำหล่อไว้อย่างเงี้ยฮะอย่าให้น้ำแห้งนะครับนาดำ อย่าให้ดินโผล่ถ้าจะให้แห้งได้ก็คือต้องให้ใบข้าวคุมร่องให้หมด ช่วงอยู่ที่ประมาณ สามสิบวันสามสิบห้าวันอะไรเงี้ยปล่อยแห้งได้ให้แตกกอครับช่วงนั้นนะ ถ้าเกิดช่วงเล็กๆเนี่ยน้ำแห้งนะเดี๋ยวอีเด้งขึ้นในร่องแล้วก็ขี้ยาขึ้นนะ ในกรณีอย่างนี้ผมฉีดคุมเลนเนี่ยผมไม่ได้ใช้ยาคุมหว่านมียาคุมแบบหว่านก็มีนะครับเนี่ย ข้าวอย่างเงี้ยหว่านได้เลยหว่านพร้อมปุ๋ยหนแรกอะผสมยาคุมเม็ดเลย หว่านเลย แต่น้ำอย่าให้มิดข้าวนะเดี๋ยวเน่า ไปเดี๋ยวไปดูอีกแปลงหนึ่ง นี่ครับเพื่อนอันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งของพ่อผม แปลงนี้เก้าไร่นะฮะ ดูสิ นี่ฮะเพื่อน อย่างแจ๋วเลย อันนี้ของพ่อดีแปลงเนี้ย แปลงเก้าไร่อะดูสิ ดินรู้สึกว่าดินเขาดีด้วย ต้องยอมรุ่นใหญ่ซะแล้วเนี่ย ไฟเนี่ยแต่ขอโทษทีเถอะมีหนวดปลาดุกเพิ่งขึ้นแล้วเนี่ย <laughs> แห้งอ่ะเนี่ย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  ปล่อยแห้งไงเพื่อน แต่ก็งามสวยนะ มาสูบวันนี้แหละ น้ำอ่ะเพราะว่าเริ่มแห้งแล้ว เห็นปะใบเริ่มแตกถ้าใบปะกันคุมดินได้แล้วก็น้ำแห้งได้นะครับอย่างที่บอก นี่นะครับส่วนนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งของพ่อนะฮะเจ็ดไร่นะครับมี ข้าวดีนะดำวันเดียวกันหมดเลย ไล่เลี่ยกันมีของผมมาดำที่หลังเขาสุดคนละวันของอีกวันหนึ่ง นี่งามเขียวกบเลย ใบเบลเลอร์เลยฮะ นี่ พ่อมาติดน้ำนะครับ ดึงน้ำออกจากขึ้นจากคลองชลประทานนะฮะ นี่เครื่อง ถังน้ำมันยันมา เอ้ยถังน้ำมันคูโบต้าเครื่องยันมา ถังรั่วไปแล้ว
เดินข้ามไม่ได้อ่ะ ไหนนมมันนะ
นี่ กรอกเข้าไปในปั๊ม ปึ๊บ เออจะหลุด
โอ้ย
อุดไว้แล้วเหรอ
หน้านี้ติดโคตรง่าย
<laughs> เนี่ยปั๊มแบบปั๊มดูดบาดาลเราแหละ พอใส่หัวกะโหลกไว้ข้างปลายนะ อืม กรอกให้น้ำเต็มถึงปั๊ม
ติดคนเดียวก็ติดได้หน้านี้เต็มแล้วเนี่ย
เต็มละ
จะเต็มแล้ว
โอ้ไหวแท้
ฟังเสียงรู้อะ
เฮ้ยมันจะอยู่ได้อีกสักสี่ปีเนี่ย บอกกินวกกบหมดเลยอะ
สอง
บ้าน
โอ้อย่างนั้นมันก็ไป
ไอ้บ้านสองชั้นนี่ใครจะดิลิเลยเนาะ
บ้านไปแล้ว แต่แล้วกูว่าปวดเสีย
โอ้ ทีเดียวติดเลยนะ โอ้ นะ ออกแล้ว แค่นี้เอง เครื่องแปดแรงนะฮะแต่ยัดลูก เป็นลูกสิบ แต่ standard เลยเป็นแปดอ่า ตัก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 เลยวะหรอ นี่ นี่นะครับ นี่ สูบใส่ ใส่ท่อการลักน้ำมา นี่ เนี่ยเห็นปะ ที่เกิดน้ำแห้งก็หญ้าจะขึ้นในร่องนี่แหละโอ้ข้าวพ่องามดีจังเลย ดูสิ กขแปดห้าครับอายุเก็บเกี่ยวที่ร้อยห้าวัน นาดำนะฮะ เห็นเจ๊เขาว่างั้นนะครับ โอ้ย ก็ตอนนี้นะครับเรามาถึง นาแปลงสุดท้ายแล้วนะฮะ อันนี้ของผม นี่นี่นี่ของนารานก็กขแปดห้าครับ เนี่ย ใบแหลมตั้งเป๊ะเลย นี่นะครับ ลองดูข้าวผมกันมั่ง แปลงนี้อาจจะสู้แปลงในๆไม่ได้เพราะว่าทำกันบ่อยเหลือเกินแล้วก็เป็นดินทรายด้วยครับ นี่อ่ะ เนี่ยอันนี้เสียเน่ายุบไปเฉยๆเพื่อนๆน้ำไม่ได้มิดนะแต่เหมือนก้าแบบ แบบแกบแล้วมั้งคงจะเป็นแกบอะไรอย่างเงี้ยไปเดี๋ยวเข้าไปดูที่บ่อ เนี่ยเพื่อนๆว่าตรงเนี้ยที่จืดๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยซีดๆเนี่ยแล้วแหลมๆเนี่ยเนี่ย โดนสนิมน้ำบาดาลนะครับเนี่ยหน้าบ่อเนี่ยจะไม่ค่อยงาม เนี่ยเป็นฝ้าน้ำเป็นฝ้าเห็นปะ เนี่ยครับแดงตรงเนี้ยจะไม่งามจะเป็นอยู่เวิร์กเนี่ยจะไปงามไกลๆบ่ออ่ะ ผมถึงบอกต้องมีบ่อพักน้ำไง จะดีหน่อย บ่อนู้นก็เป็นนะครับบ่อใหม่อะแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ อันนี้จะแตกก่อสู้นาในไม่ได้ แต่ก็งามอยู่นะครับนี่อันนี้ใส่ขี้หมูไป นี่ครับ เนี่ยหน้าบ่อเห็นปะนี่เพื่อนๆใน ในน้ำจะเป็นสนิมแดงๆแบบนี้ ข้าวจะไม่ค่อยงามหน้าบ่อนะฮะ นู่นจะเป็นงามไกลๆบ่อส่วนอันล่าง แทบไม่ได้นั่นเลยปล่อยที่แรกหันลงไปทีเดียว แล้วก็ปล่อยน้ำซึมซึมลงไปเนี่ยเห็นปะ งาม <laughs> อันเนี้ย นี่ดูหย่องเดือนเนี่ยเพื่อนเนี่ยเต็มเลย ผมไม่เคยหว่านยาไอ้อะไรนะไอ้พวก ห้าจี สี่จี อะไรที่ว่าแรงๆนะครับ ไม่ใช้เลย นี่อ่ะ อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีดยาครับ เนี่ยเพื่อนอ่ะ กล้าตายอ่ะตายเองอ่ะ นี่ยังดูดิเห็นอย่างคนฟันหลอเลยเห็นปะ เนี่ยพอจะให้ดีๆสักน้อยมาตาย แล้วก็เหลือรอดมาต้นหนึ่งเนี่ยดูดิ ถ้าไม่ตายอ่ะเนี่ยก็รอดมา เนี่ย เน่าไปเลย เงี้ย เห็นไหม ดูในหว่างเลย นี่ <laughs> ดูบางเลยอ่ะ นี่ขนาดสั่งดำที่ไว้เนี่ย ดำที่เหมือนกันแต่กล้าตายอ่ะแปลงในไม่ตายแปลงนี้ตาย น่าจะเป็นที่แกบที่เขาใช้มาโรยอ่ะ อาจจะแบบแกบร้อนเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่ะประมาณนี้ รายงานผลแปลงนาครับผม